มาดูคำสนทนาง่ายๆ อันแรกกัน
A บอกว่า Γεια σας Γεια σας คือ hello แต่ว่าเป็นแบบ formal หรือ plural ใช่ไหม อันเนี้ย A อ่ะเขาพูดกับ B A ใช่ไหม A พูดกับ B กับ C ก็เลยเขา A ก็เลยต้องพูดว่า Γεια σας เพราะว่าเป็น plural เป็นสองคน B ก็เลยบอกว่า Γεια σου A Hello A
Από εδώ η C.
นี่ C นะ อย่างเงี้ย Here is C A ก็เลยบอกว่าอ๋อ Γεια σου C Hello C C ก็เลยอ๋อ Hello A Hello A จบ อันนี้จบหนึ่งบท โดเนี่ยมันมาจากคำว่า εδώ ใช้ตัวเล็กดีกว่า ซึ่งแปลว่า here A บอกว่า Γεια σας κύριε Αντρέα สวัสดีครับ ฮัลโหล คุณมิสเตอร์อันเดรียใช้ γεια σας เพราะว่า κυρία เหมือนกับคนเนี่ยเขาเรียกคนเนี้ยว่ามิสเตอร์อ่ะไม่ค่อยสนิทกันอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้คำว่า γεια σας เสร็จแล้วคุณแอนเดรียเนี่ยก็ตอบกลับมาว่า Γεια σου Παναγιώτη μου ฮัลโหล แปลว่าคุณแอนเดรียเนี่ยเขารู้สึกว่าปานายโยติปานายโยติเนี่ยคือชื่อนะปานายโยติคือชื่อ Γεια σου Παναγιώτη μου Γεια σου คือฮัลโหลกับคนที่อ่อนกว่า